ทองนะฮะ อันนี้เราเลี้ยงเชอรี่สีทองแบบคัด คัดขึ้นมาเลย ตั้งแต่สังเกตดูว่าจากการเลี้ยงรวมกับการเลี้ยงเลี้ยงไซส์เนี่ย อันนี้เป็นเลี้ยงไซส์นะฮะ เลี้ยงไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์จิ๋วจนถึงไซส์กลางนะฮะ ไซส์จิ๋วจนถึงไซส์กลางจะอยู่บ่อนี้ มีไข่มีอะไรด้วยทั่วไป แต่ไซส์เนี้ยในบ่อเนี่ยจะเป็นไซส์ที่พร้อมทานได้แล้ว แต่ว่าเราอ่ะ เราเลือกที่จะไม่ทาน เราเลือกให้เขาเป็นแม่พันธุ์ขึ้นจำนวนมากกว่านี้นะฮะ เห็นไหม มันจะเป็นไซส์ที่ใหญ่มากนะครับผม ใหญ่จนถึงแบบไซส์เหรียญห้าเหรียญสิบอ่ะ คือไซส์พอกินนะ พอกินพอขาย ผมจะให้แค่ไซส์เอ่อใหญ่อ่ะอยู่ด้วยกัน พอไซส์ใหญ่อยู่ด้วยกันเนี่ย ดูไข่ดูอะไรมันก็จะไข่ แล้วก็กินง่าย กินพวกใบตองเนี่ยฮะ อย่างตัวนี้เป็นเถาของผักปลังนะฮะ ใบก็ให้ตัวนี้กิน หรือใบก็ให้อันนี้กินได้ คือเราเราต้องปรับตัวฮะ เราถามว่าเอ้าถ้าเราแบบเลี้ยงรวมเนี่ยได้ไหมได้ แต่สิ่งที่เลี้ยงรวมคืออัตราการรอดคือน้อย เพราะว่าตัวเล็กกินไม่ทันตัวใหญ่ อันนี้เห็นไหมเอ่ยนี่ขนาด ผมเลี้ยงคัดไซส์นะ ตัวเล็กยังยังรวมเลย ตัวเล็กต้องให้อาหารมากกว่านี้นะ ตัวเล็กต้องให้อาหารมากกว่านี้ เราต้องหาอาหารให้มันทันตัวเล็ก เพราะว่าตัวใหญ่อะตัวใหญ่มันกินอะไรก็ได้ไง แต่ตัวเล็กมันไม่ใช่ ตัวเล็กเราต้องหาใบผักอ่อนๆ อย่างพวกเนี้ย พวกนี้เป็นใบผักที่เป็นใบด้านล่าง ที่มันยังไม่ได้เหลืองอ่ะ แต่ใบมันไม่สวยละ หักมาให้หอยกินนะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ส่วนระดับน้ำเนี่ย ระดับน้ำอย่างผมเนี่ยเลี้ยงในท่อวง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 กบใช่ไหม วงปูน เราจะให้น้ำสูงประมาณสักเจ็ดเซน ห้าถึงเจ็ดเซนประมาณนี้ฮะ เพราะว่าถ้าเราให้ต่ำเกินไป เวลาเราปล่อยน้ำออกอ่ะ มันต้องมันต้องล้างบ่อถี่นะ ล้างบ่อถี่เกินไป แต่ว่าถ้าเราใช้ห้าถึงเจ็ดเซนเนี่ย ระยะประมาณเนี้ยฮะ ระยะประมาณเนี้ย เราจะเห็นตัวหอยแล้วหอยก็คือสีสวยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแบบต่ำเกินไป คือน้ำน้อยอ่ะ น้ำน้อยเกินไปหอยก็จะเป็นตะไคร่ พอหอยเป็นตะไคร่เสร็จปุ๊บเนี่ย สีมันไม่สวย มันไม่น่ากิน เวลาเราขายมันก็ไม่ได้ราคา เนี่ยเราก็ให้ประมาณนี้นะฮะ แต่น้ำเนี่ยสักสองสามวันเปลี่ยนทีนะครับ จะเป็นเรื่องดีที่สุด